โอ้คักอยู่เด้แต่ว่าก็สิบ่พอไปลำเป็นกำย้อนดอกพี่น้องเอ้ยฝนก็บ้านเฮาก็ได้ทางพี่มือแห้งมือคอยมือบ่แต่ว่าช่วงนี้ก็มีแต่ลิ้นปล่อยๆอยู่ โอ้ยสดอีหลีพี่น้องซีมมึง
กระชายลงจ้ะ กบลง หอมโรย
หอมไป
ตากบเด้อจ้ะ
เอาเฮาอันนั้นบ่ฮึ เฮาได้ใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่ตัว
ติหาแนวมานั่นติได้การแล้วตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดี ช่วงเที่ยงๆครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นย่อยปอกๆอยู่ โอ้คักอยู่เด้แต่ว่าก็สิบ่พอไปลำเป็นกำย้อนดอกพี่น้องเอ้ยฝนก็บ้านเฮาก็ได้ทางพี่ ก็บัดว่าล่ะมือแห้งมือคอยมือบ่แต่ว่าช่วงนี้ก็มีแต่ลิ้นปล่อยๆอยู่ ทางพุ่นแม่น้องไฟกำลัง พากันเฮ็ดอยู่แนวอยู่ได้กินช่วงเที่ยง
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
<laughs> อีกจักเที่ยซะเถาะมันบ่แล้วว่าติ
เครื่องเฮาลงจ้ะ น้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้
ยาข้าวปุ้นว่าติ
บ่ได้กินโดนนะ
พอดีตัวยังว่า
น้ำยากบ
กินข้าวปุ้นบ่ได้คือพ่อเจ้าเทื่อละ2จาน3จานเป็นว่าหมู่ออกมีจากก็บ่แล้วเด้
นี่จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้มา คักอยู่เฮ็ดสู่กันกิน
แม่น้องไอ้เราปิ้งกบมา คุณนะคุณนะ
มีกบมีปลาย่าง
เทั้งกบเทั้งปลาย่าง ของแซ่บ
แล้วอีสานบ้านเฮาก็ได้กินจั่งซี้ก็ว่ามันคักอยู่เด้ได้อยู่ได้กินบ้านๆเฮานี่
คักแล้ว
ปานใดติ
ปิ้งกบปิ้งใหญ่ๆพี่น้อง
ฝนตกลิ้นออกเดินนอกบ่ได้พี่น้อง
เอาครับ
เอากบลงต้มเอาปลาย่างลงต้ม
ต้มหอมๆจ้ะ ต้มให้
ให้มันนุ่ม สิไปป่น ที่เด็ด
ต้มแล้วเราจั่งมาตำ
ผูกผู้ย่อยซะ หอมๆปลาแดกซะแล้วว่ามันสิคักอยู่นั่นล่ะ ทางนี้แม่นไว้กำลังสิเตรียมหั่นกระชายที่เพิ่นเฮือขิง
เฮาก็เอิ้นขิงล่ะแต่เพิ่นก็สิเอิ้นกระชาย
ภาษาโรงเรียนเพิ่นเนาะ
<laughs> ภาษาบ้านเฮาพี่น้องสวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า ภาษาบ้านเฮาก็คักเด้บ้านเฮาเอิ้นกันขิงพี่น้อง
ไม่หยังโอ้ยไปซื้อขิง
บ้านดงน้อยภาษาบ้านดงน้อยซะไปเนาะแม่พาเอิ้นมาแต่เกิด
แม่นๆ
<laughs> เป็นขิง
ไปซื้อขิงมาใส่อันน้ำยาข้าวปุ้นนี่แหน่เพิ่นว่า
เพราะว่าอันขิงใหญ่น่ะที่นั่นน่ะ เฮาก็บ่เคยได้กินพุ่นล่ะ
ก็เลย
แม่นใหญ่มากก็เฮาก็เคยได้กินนำเพิ่นล่ะขิงอันน่ะเลยบ่รู้จักว่าขิงมันเป็นจั่งซั้น
เอาแต่ตัวนี้ ใส่พวกปลาจุ่มใส่ กินกับลูกชิ้นใส่กรอกประมาณจั่งซี้เนาะ
แม่นขิง เพิ่นนั่นน่ะอันนี้ก็ใช่
โอ้ยก็คิดว่ามันกระชายแล้วอันใหญ่ๆตัวนั้น
แต่พ่อแม่เฮาพาเอิ้นแต่เกิดมา เอิ้นขิงกันตัวนี้ล่ะ
แสดงว่าเราเข้าใจผิดมาโดนแล้วเดะเนาะ
<laughs> ภาษาไทยกับบ้านเพิ่นเอิ้นขิงว่าเนาะ มันเข้าใจผิดตัว
กินขิงกับไส้กรอกแซ่บคักว่าติผู้หญิงหนึ่งโอ้ยจะสั่งกินได้ติว่าติ
<laughs> ขิง
เออข่อยไปใส่แต่บัดเขาใส่ข้าวน้ำยาข้าวปุ้นข่อยก็พอแห้งแล้วเพิ่นว่า
ขิวฉิว <laughs>
มันก็เป็นแนวหนึ่ง
คนละภาษา
โซกันพี่น้อง <laughs> โซกันไปเฮ็ดไปนำ
โจกันซะมันเปื่อย ถ้ามันนุ่ม
เอาไปแม่น้องไอ้แกะ นุ่มแล้วล่ะ
ปลาย่างกบย่างนี่ เติมหนึ่งอยู่ดิ
เออได้แล้วสองหน่วยแล้ว ผู้ใดกินน้ำมะพร้าวมาเด้อ
แม่ตู้สิเฮ็ดอัน
สิบวช มื้อนี้สิบวชชีพร้อม
คนที่บวชคือกล้วย
<laughs>
<laughs>
บวชชีให้ประตู
โอ้ จะบ่ได้จ้างแนวงานติเฮา
<laughs>
<laughs> จ้างรถแห่ซะแล้ว
ฟ้อนใส่เอาก็ได้ดอก
ค่ารถมีตู้กินอยู่ แผนก
แยกแกะ
แกะก้างแกะหยังออกพุ่นตัว
มันห่อนอยู่พี่น้อง เอาหยังก็จัง
ไอห่วยๆ
ต้องลองต้องลองสั่นพี่น้อง
ทางนี้มีตู้สิขูดข้าว
ขูดบักพร้าว
กล้วยบวชชีแม่น
งามงาม พร้าว
เผามาจากพุ่นละเชียงคาน กันเลยมีตู้เจ้าสองหน่วยมันปานใดเนาะ
แม่น เดี๋ยว
นี่ ที่เด็ด ค่อยๆกินหาหงหน่วยไปตัดหญ้ามาหิวก็เลยนำเลย
มันคือบ่เต็มดีซั่นน่ะข้อยเห็น
โอ้ยมันสิเต็มเลยคนกินเนาะ
ว่านกกิน
หิวมากก็นำตัว
เอาเครื่องขึ้นตำจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สิใส่ปลาแดกพอน้อยซอยเดิมนำเด้ ได้ยินนั่น กฐินน้อยว่า แกงข้าวปุ้นใส่ปลาแดกก็ได้พะนะ
ปลาแดกนี่ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
เขาว่าอยู่ ลองเบิ่ง
ปลาแดกเราลงจ้ะ
ปลาแดกบอง ของพ่อน้อยซอยเดิม
เครื่องเราก็ตำก็มี
ผสมผสานกันแล้ววะติ
เคยใส่ก็ได้ใส่ล่ะเนาะ แต่ว่าในปลาแดกนั้นมันมีครบหมดแล้ว กบบ่ทันมาจ้ะกำลังแกะอยู่ เอาเครื่องลงไปต้มไว้ก่อน
ข้าวเดียว
อันนี้ บ่ตำจ้ะเฮ็ดเป็นตอน แกะกลางออกแล้วทางนี้ตำ ใบมะกรูดนี่บ่ได้ใส่เด้อจ้ะมันหลายโพด เตรียมไว้แล้ว
โอ้เสียงฝาห้องลื่นๆแล้วดิ
เดือดแล้วจ้ะลงไปเลย ห้ามล้างครก
ที่เด็ดว่าติ
ขาดบ่ได้
อืมถั่วอวบๆ
โอ้ยฟดลงๆซิมึงดูแม่นไผ
เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อนจ้ะว่าใส่ปลาแดกบองแล้วมันสิเป็นรสชาติแนวใด
อืม
สิได้เลยรึเราสิได้เติมเครื่องลงไปอีก โอ้ได้เติมอีกอยู่พี่น้อง ชูรสลงไปจ้ะ
อืม เข้มๆหน่อยแหน่ว่าติ
น้ำปลา
น้ำยาข้าวปุ้น มันก็ต้องสีเข้มๆจักหน่อยแล้วมันจั่งนัว
กาว แม่นเราใส่ข้าวปุ้นไปมันจั่ง เข้าเครื่อง ปลาแดกใส่ไปอีกจ้ะ
น้ำปลาแดกปลาร้าปลาสร้อยของพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่านั่นล่ะ หือ ปานใดฮอดปาน <laughs> เอา
โอ้
ลวง
กระชายลงจ้ะ ใบมะกรูดลง หอมโรย ซิมกันเด้อบัดนี้ โอ้รสชาติได้แล้วจ้ะบัดนี้ พี่น้อง
โอ้เนาะ หอมใบ
ขากบเด้อจ้ะ
หอมใบหูดอยู่ปะหิวข้าวยาวๆตัวนี้
อึ๊บ
เป็นแบบนี้ เสียวมันไป
โอ้ กำลังสิเตรียม ห่มผ้าขาวให้เพิ่นบวชชี
บวชชีให้ประตู
ชีกล้วย
สิเป็นบทที่บ่บูแต่ว่ากะทิในตู้คันน้ำจางล่างอยู่
ก็ว่ากินนั่น กินข้าวปุ้นแล้วก็สิได้สดหวานๆรองคอตัวนี้
เดี๋ยวเดินไป
บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมมาอยู่เด้ฝนก็ได้มันก็แดด
เดินไป
มันนี่ก็ครึ้ม เอาอย่าสิได้หลาย เฮ็ดหมดเชียนี่บ่ได้คักปานหยังติเฮา
น้องสิว่าแต่งได้กินเฮ็ด
แม่ตู่บ่ค่อยถนัดปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องไผ
เอาเฮาอันนั้นบ่หึ
นะ
เฮาได้ใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่ตัว
ติ
เฮ็ดของหวานเอาน้ำตาลปี๊บใส่นี่สิหอม
ตาลมาใส่
น้ำตาลปี๊บอ่ะ
น้ำตาลทรายขาวเด้
พอก่อนมันสิหวานโพด
น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์
พี่น้องได้ยินฟ้า
ประตูใส่เกียร์ไปนำแล้วแม่นบ่
ฮ้องบ่น้อ
ใส่ไปแล้ว
ใส่เกลือตอนคั้นกะทิ
แม่นตอนคั้นกะทิน่ะ
อืม
นี่เครื่องโลพอดี
อ๋อ โดนไปได้จังเอานี่นี่น้ำตาลละลาย
เอาให้เดือดนั่นล่ะ
เดี๋ยวมันเดือด
เดือดกล้วยสุกขึ้น
คันเฮาเฮ็ดสองคนเฮาก็สิบ่ได้เป็นกล้วยว่าที่แล้วนะ
โอ้ยแล้วจัดแล้วข่อยแม่
เพราะว่า
ปกติเพิ่นก็ต้มกล้วยก่อนล่ะจั่งใส่ กะทิ
โอ้สิบ่ได้หาแนวมานั่นติได้การแล้วตัวนี้
อ้าว กล้วยสุกแล้วพี่น้อง
โอ้โหไปบ่ได้
อ้าว ไปบัดนี้
โอ้หอมหุย
ไปงาน ไปงาน
ข้อยคิดนะ
โอ้ยมีตุกหัวเตือนหัวเตือนแต่เฒ่า
ไปกินแกงกล้วย
บวชกล้วย
หัวเตือนหัวเตือนแต่เอา
สอนเนาะอยู่แสแล้วเนาะบ่ทันเอามา
บรรยากาศฝนที่ตกไหมอยู่ดิเตรียมเด้อเฮา เรียบร้อยเด้อครับนี่แนว ใส่สวยใส่ง่ายเฮานี่ใส่สวย
ขึ้นมาแล้วเพียงหม้อให้นั่นเฮา
โอ้ว่ามันคักอยู่ดิน้ำยาข้าวปุ้นรวมมิตร
ของเสีย
ข้าวปุ้นถาดบักใหญ่ ผักอีกบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยพี่ทั้งถั่วทั้งโอ้หลายแนว
ตัว
กล้วยบวชชี
ผักเกษตร ปวดปวดซี่ครับปวดบ่ลง
จำไปอีกโดน
มางานเด้อพี่น้อง้
โอ ย
มางานบวชชีประตู
ยายจำอีกโดนอยู่ดอก
บ่เป็นตาได้งานดอกบ่ว่าเอามากินน้ำกันเฮามื้อนี้ แซ่บๆกัน
พอดีอยากล่องก็มาล่องเด้อ อยู่
มาเด้อจ้ะบัดนี้มากินข้าวปุ้นน้ำยากบย่าง
เฮ็ดไปได้ก็คือพ่อต่อแม่ของไผล่ะผู้มักข้าวปุ้น้
โอ
มื้อนี้วาง4จานที่อยู่บ่
เห็นหมู่กินกะ ลืดน้ำลายนำแหละอยู่พุ่นมันบ่มีจ้ะ
อีโยมต้องบีบกินเอง
ทนได้ทนไปที่
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
ในการไปกินของกันเฮา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวสวยน้ำกันสดข้าวปุ้น
มากินแกงข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
แซ่บน้ำกัน
เติมน้ำ มากินข้าวปุ้นมากินของหวานเด้อมัน สวนกันอยู่น้องเอ้ยของหวาน บ่ต้องมาหา เปิดที่ เพราะว่าคนก็บ่ค่อย
มาเด้อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน บ้าน ทางอุดรจ้ะ
โอ้ที่มากับ
เพิ่นโทรมาเล่นนำ
แม่เรียบนี่บ่
ใส่แม่เรียก
โอ้
ลูกชายแม่เรียบ เดี๋ยวเราซื้อหยังเอิ้นแต่เราผู้ใหญ่บ้าน
โหเราไปวิ่งบ้านติ
แม่น
เพิ่นเป็นพระ
โอ้ แซ่บ
เพิ่นเป็นพระเพิ่นมา
ฝีมือบ่ตกดอกแม่น้องไผ แซ่บอยู่
เพิ่น
หือ
เพิ่นเป็นพระเพิ่นมาอวยพรวันเกิดแหมสิขอบคุณเพิ่นคือว่าจั่งใดคือว่าสาธุ
หือ
สาธุนั่นตัว
โอ้สาธุ
หือ
<laughs> สิไปขอบคุณจังได
อืม
สาธุตัว
สาธุเด้อพระอาจารย์ที่มาอวยพรให้
พระอาจารย์เมืองเลยเห็นบ่
จักพระอาจารย์นั่นหยังดอกชื่อเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษแหม
โอ้จึงได้ฮู้ว่าพระกันน่ะ
เอาก็เป็นรูปมีรูปพระแหมก็เอิ้นว่าเพิ่นเป็นพระอาจารย์นั่นล่ะ
โอ้ เจ้
เป็นอาจารย์บ้านผู้นิโค
เป็นพระอาจารย์นะ
เป็นพระอาจารย์อยู่
อืม
ที่มานำคนนี้โคนบ่
แม่นน้อง
เห็นเพิ่นเป็นรูป
น้องเพิ่น
ชื่อภาษาอังกฤษเด้อ
หลานลูกหลานเพิ่น
แม่น
เออ
แม่นอยู่ดอก
เอ้เพิ่น
แม่นอยู่ที่กัน
สาธุเด้อยังว่าสิถามหมู่อยู่นี่ล่ะว่า สิขอบคุณให้สาธุเนาะซั่นดอกห่าลางเที่ยก็คำศัพท์เราก็บ่ถนัดปานใดเนาะ
อืม
เราก็
สาธุ เพิ่นให้พร
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ
ทั้งกบย่างทั้งปลาย่างก็วานบ่อยู่แล้วทั้งแซ่บ
มาแล้วประผิด ไก่ฮอนมือมาไปเนาะ
ปิดเทอมเดือนใดบ่
ไปเลยดิ
ปิดแล้ว
โอ้
ว่า
ทางกรุงเทพปิดแล้วบ่
ประผิดนะปิดแล้ว
โอ้
ทางเฮาบ่ทันปิด
อัน อยู่นี่อยู่กรุงเทพนี่ถล่มหลายเนาะ ดินทรุดดินพังหลาย
ถล่มพี่น้อง
เป็นตาย้านพี่น้อง ผู้ใดพออยู่พอกินเราก็ขึ้นมาอยู่บ้านเด้อจ้ะ
อืม
มันมีหนี้มันมีสินแก
มันเป็นตาย้านเนาะ
มันไปขี่รถไปเนาะ
แม่น
บ่ระวัง
สิบ่ตกลงก้นเหวไว้ซะติห
เบิ่งแล้วมันเป็นตาย้านนะ
แม่น
ย้านแล้วอยู่ดีๆสิมาถล่ม แล้วเพิ่นก็ว่าเป็นนำรถไฟฟ้า
อ้าวมันเกี่ยวกันหยังกับรถไฟฟ้า
มันมันเป็นน้ำมัน อันนั้นดอกต้องเจาะ
อือ
ต้องเจาะ เจาะอุโมงค์
2 โมง มันต้องเป็นซื่อนี่ละมัน
เพราะดินบางหัน
ถล่ม
ดินบางหันมันเคยเป็นทะเลแล้วมันบ่แม่นมันสิบ่มีโพรงขึ้นมา
โอ้
บ่
ดินกรุงเทพน่ะ
สร้างว่า
ดินเป็นทะเล เรา
กินข้าวแล้วพุ่นล่ะพี่น้องจังข้าวปุ้นอิ่มๆพุ่นจังสิ กินกล้วยบวชชีแม่นบ่ ช่วงนี้บ่ได้ สี่ยักจานก่อนขอได้ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับขอบคุณที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อย พร้อมเบาเอรุนโค้งก็ขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรงเด้อ จะได้ก็เที่ยงนี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
จ้าจ้า